ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร สดุดีกำลังพลที่เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พลโทรณรงค์ โรจนเสน ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ได้เป็นประธานนำข้าราชการกำลังพลและลูกจ้าง ในสังกัดศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร เข้าร่วมพิธีสงฆ์อุทิศกุศล และสดุดีวีรชน ให้แก่กำลังพลที่เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์กรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ณ ห้องอุดมรังสรรค์ อาคารภาสนยงภิญโญ ภายในค่ายจิรวิชิตสงคราม ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีทั้งนี้จากเหตุการณ์ประทะในกรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาทำให้มีกำลังพลเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวจำนวน สิบเจ็ด นาย และได้รับบาดเจ็บรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน สิบสี่ นาย ซึ่งในจำนวนนี้มีบางนายต้องสูญเสียอวัยวะสำหรับพิธีการสดุดีครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงเหล่าวีรชนนักรบกล้าของกองทัพไทย ซึ่งเป็นผู้ที่ทุ่มเททั้งกำลังกายและกำลังใจด้วยความกล้าหาญในการรักษาอธิปไตยของชาติอย่างสุดความสามารถ โดยร่วมกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้แก่กำลังพลผู้เสียชีวิต และร่วมกันขับร้องบทเพลง ความฝันอันสูงสุด ยกย่องสรรเสริญ และรำลึกถึงความกล้าหาญและเกียรติศักดิ์อันสูงส่งที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อมิให้ผู้ใดมารุกล้ำอธิปไตยของชาติไทย ซึ่งวีรกรรมของเหล่าวีรชนนี้ สมควรได้รับการให้คงอยู่ตลอดไป โอกาสเดียวกัน ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ยังได้นำกำลังพลของหน่วย เยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ผ่านระบบออนไลน์วิดีโอคอลไปยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจำนวนสองนาย ประกอบด้วยจ่าสิบเอกวุฒิพันธ์สุวรรณโค กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สิบหก นักรบภูมะเขือ ซึ่งโดนสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บกระดูกขาซ้ายแตก และสิบเอกพีรพลเพียขันที สังกัดทหารพรานจู่โจมที่ สองหกหนึ่งศูนย์ ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิด ขณะออกลาดตระเวนที่พื้นที่ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ส่งผลให้ต้องสูญเสียขาข้างซ้าย โดยระหว่างวิดีโอคอลผู้ร่วมพิธีนะครับก็ได้ร่วมกันโบกธงชาติไทย เพื่อให้กำลังใจแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองนายด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ไม่พอเลยนะคะในวันนี้
ร้อยค่ะ